ตอนที่สามร้อยสิบเจ็ด ทะเยอทะยาน ปัญหาที่เจียงเสี่ยวไปไม่มีวิธีแก้ปัญหาแต่เมื่อมันมาอยู่ในมือของรองนายกเทศมนตรีจางกลับกลายเป็นปัญหาที่แก้ไขได้อย่างง่ายดาย สิ่งนี้ทำให้เจียงเสี่ยวไปรู้สึกโล่งใจและจนปัญญาในคราวเดียวกัน เขาอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจกับความสามารถของรัฐบาลจีนที่ทรงพลังมากจนไม่มีใครเทียบได้ นอกจากนี้เขายังต้องชื่นชมมุมมองของรองนายกเทศมนตรีจางที่มีต่อปัญหาและความสามารถในการแก้ไขปัญหา แน่นอนว่าผู้บริหารระดับสูงในรัฐบาลจีนไม่ธรรมดา เขาไม่เคยคิดเกี่ยวกับวิธีแก้ปัญหานี้เลยด้วยซ้ำ รองนายกเทศมนตรีจางอาจกล่าวได้ว่าได้สอนบทเรียนให้เขาแล้ว คุณมีมุมมองที่กว้างไกลจริงๆตอนแรกที่ผมคิดถึงปัญหานี้ผมยังปวดหัวเหมือนซุนหงอคงที่โดนรัดเกล้ารัดที่หัวไว้แน่นอยู่เลย คุณเป็นเหมือนพระถังซัมจั๋งที่แก้ปัญหายากๆได้อย่างง่ายดายเพียงแค่พลิกมือ ต้องขอชื่นชม ขอชื่นชม มาให้ผมดื่มให้คุณ เจียงเสี่ยวไปยกแก้วขึ้นแล้วพูด รองนายกเทศมนตรีจางหัวเราะเบาๆ การเปรียบเทียบของคุณมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆ เขาชนแก้วกับเจียงเสี่ยวไปอย่างกระตือรือร้น มาครับเลขาติงผมจะดื่มให้คุณด้วย เจียงเสี่ยวไปยกแก้วชนกับติงจวินเจียแต่ในหัวของเขากลับคิดอย่างรวดเร็วว่าจะถามรองนายกเทศมนตรีจางเกี่ยวกับโรงเรียนสอนขับรถได้อย่างไร ปัญหาการขาดแคลนพนักงานขับรถได้รับการแก้ไขโดยรองนายกเทศมนตรีจางยากที่จะหาข้อแก้ตัวที่จะเอ่ยปากเรื่องโรงเรียนสอนขับรถ รองนายกเทศมนตรีจางดูค่อนข้างพอใจเสี่ยวไปปากปลาหม้อไฟของคุณรสชาติอร่อยมากคุณควรพูดถึงการเปิดร้านหัวปลาไม่ก่อนฉันคิดว่ามันเป็นไปได้คุณวางแผนที่จะเปิดเมื่อไรล่ะ ในขณะนี้เจียงเสี่ยวไปไม่สนใจที่จะพูดคุยเกี่ยวกับธุรกิจร้านอาหารเขามุ่งความสนใจไปที่เรื่องโรงเรียนสอนขับรถและต้องการจะพูดคุยเรื่องนี้กับรองนายกเทศมนตรีจางแต่ยังหาช่วงพูดไม่ได้ ว่าแต่คุณจะไปทำอะไรที่เจียงเฉิงรองนายกเทศมนตรีจางเอ่ยถาม พ่อตาของผมบอกให้ผมไปรับรถบรรทุกหนึ่งร้อยสี่สิบจำนวนห้าสิบคันในเจียงเฉิงเจียงเสี่ยวไปตอบ รองนายกเทศมนตรีจางตกตะลึงและมองไปที่เจียงเสี่ยวไปด้วยความประหลาดใจ เขาใช้ความสัมพันธ์ของเขาในเจียงเฉิงทุกเส้นสายเท่าที่ทำได้เพื่อขออนุมัติรถบรรทุกรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบจำนวนหกสิบคันยิ่งไปกว่านั้นผู้บังคับบัญชาของเขาได้แจ้งอย่างชัดเจนว่าปีนี้ไม่สามารถอนุมัติรถบรรทุกให้ชิงโจวได้แล้ว แต่หลินต้าเหวยสามารถอนุมัติรถบรรทุกให้กับเจียงเสี่ยวไปได้อีกห้าสิบคัน แต่เขารู้ว่าหลินต้าเหวยอยู่ที่เจี้ยนหยางมาตลอดและไม่เคยไปเจียงเฉิงด้วยซ้ำแล้วหลินต้าเหวยจัดการเพื่อให้ได้รถบรรทุกมาได้อย่างไร แล้วได้รถบรรทุกจำนวนมากมายขนาดนั้นมาจากไหน ใช้เส้นสายอะไร รองนายกเทศมนตรีจางตกอยู่ในห้วงความคิดของตนเอง หลินต้าเหวยหลินต้า ทันใดนั้นดวงตาของรองนายกเทศมนตรีจางก็สว่างขึ้นและเขาก็นึกถึงชื่อหนึ่งขึ้นมาเขาไม่เคยเชื่อมโยงบุคคลสองคนนี้มาก่อน แต่ในขณะนี้ขณะที่เขาคิดถึงมันอีกครั้งทุกอย่างก็ชัดเจนสำหรับเขาแล้ว เข้าใจแล้ว เขาไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะมีบุคคลที่น่าเกรงขามเช่นนี้ในชิงโจว รองนายกเทศมนตรีจางรู้สึกว่าจำเป็นต้องตรวจสอบตัวตนของหลินต้าเหวยอีกครั้งและมองเจียงเสี่ยวไปแตกต่างออกไป เขายิ้มและพูดว่าเสี่ยวไปคุณทำได้ดีทีเดียวที่สามารถหารถบรรทุกรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบมาเพิ่มได้อีกห้าสิบคันอย่างเงียบๆและฉันได้ยินมาว่าคุณยังได้มาจากเจี้ยนหยางอีกห้าคันด้วยเท่ากับว่าตอนนี้บริษัทโลจิสติกของคุณก็มีรถทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบห้าคันแล้ว ว่าแต่ตอนนี้คุณมีคนขับรถกี่คนแล้ว ฉันจะคำนวณจำนวนคนที่ฉันต้องยกย้ายจากแต่ละหน่วยมาให้คุณมีเพียงพอหรือไม่ เจียงเสี่ยวไปกำลังหาช่วงเหมาะที่จะคุยเรื่องนี้อยู่พอดีแต่คำพูดของรองนายกเทศมนตรีจางทำให้เขาเกิดความคิดขึ้นมาดวงตาของเขาเป็นประกายและรีบพูดว่าตอนนี้ผมมีพนักงานขับรถสิบเก้าคน ผู้บัญชาการกองร้อยเก่ายังได้แนะนำทหารผ่านศึกมาอีก ยี่สิบถึงสามสิบ คนแต่เนื่องจากพวกเขายังมาไม่ถึงเจียงเสี่ยวไปจึงไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ สำหรับเขาแน่นอนว่ายิ่งมีคนสมัครน้อยเท่าไรก็ยิ่งดีเท่านั้น